ทีมคนรอคนไหนเคยเจอสิ่งนี้บ้างผู้ต้องขังข้างในเขียนจดหมายออกมาคำหวานคำหยอดสัมบัติสำนวนดีเหลือเกินหรือเวลาไปเยี่ยมพูดจาโอ้โหอย่างกับลิเกพูดหวานเหลือเกินแน่นอนวันนี้ก็เลยต้องทำ background สีชมพูหวานๆนิดนึงกับเรื่องนี้นะครับผู้ต้องขังข้างในทำไมปากหวานหวานพูดจาโอ้โหใช้คำว่ารักคำว่าคิดถึงโคตรจะเปลืองเลยจะบอกอย่างนี้นะผู้ต้องขังข้างในอ่ะเหมือนขาดความอบอุ่นการถูกจองจำด้วยโทษทัณฑ์ที่เราถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำผู้ต้องขังทุกคนก็จะมีลูกอ้อนแล้วก็ข้างในอ่ะมันเหมือนย้อนยุคไปสมัย เก้าสิบ หรือมากกว่า เก้าสิบ การเขียนจดหมายการย้อนเวลากลับไปมักจะมีคำพูดสัมบัติสำนวนโอ้โหคิดถึงอย่างนั้นคิดถึงอย่างนี้รักอย่างนั้นรักอย่างนี้เป็นคำพูดที่ผู้ต้องขังในเรือนจำอ่ะชอบพูดกับญาติเวลาญาติไปเยี่ยมหรือบางทีโอ้โหเขียนจดหมายมาหยอดคำหวานตัวเองอย่างนั้นตัวเองอย่างนี้รักนะอย่างนั้นรักนะอย่างนี้คิดถึงแม่งพูดในจดหมายประมาณโอ้โหเป็นร้อยข้อความเลยกับคำว่าคิดถึงกับคำว่ารัก ข้างในอะครับเขาขาดความอบอุ่นเนอะเวลาอะไรที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับญาติอยากจะลูกอ้อนอยากจะให้ญาติรอก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดหยอดคำหวานฉะนั้นคุณอย่าไปซีเรียสครับแต่ก็ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่รักคุณนะนะไม่ได้คิดถึงคุณเขาก็รักก็คิดถึงคุณแล้วต้องการโหยหาความรักต้องการอิสรภาพก็เลยพูดจาหวานไปอย่างนั้นแต่สิ่งที่ผมมาทำเตือนก็คือบางทีอะ หลายคนอะญาติทีมคนรอไปหลงเชื่อผู้ต้องขังเพราะผู้ต้องขังหลายๆคนอะหยอดมากหวานมากสุดท้ายก็เพื่อต้องการไม่ให้คุณเลี้ยวไม่ให้ต้องไม่ต้องการให้ญาติหนีเออจะได้มาเยี่ยมจะได้มาอ้อนมีความเซนซิทีฟอันหรือคุณไม่ชอบคำพูดหวานๆมันก็ต้องเป็นคำพูดหวานๆอยู่แล้วใช่ปะแต่ที่ผมจะเตือนก็คือบางทีผู้ต้องขังอะชอบโกหก บางทีหลอกว่าจะต้องจ่ายนี่มีเคยนะแบบบอกมาว่าเออจะต้องรักษาตัวข้างในจะต้องฉีดยาเสียตังค์พิเศษเออตัวเองไม่รักเขาหรอโอนตังค์ฝากตังค์ให้หน่อยนะจ่ายค่ายาจริงๆการรักษาไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยมันทางกรมราชทัณฑ์เขามีหน่วยแพทย์มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็โกหกเพื่อจะเอาไปแบบเล่นการพนันหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมขอไม่ลงลึกแต่ผมแค่จะบอกว่าอย่างน้อยคุณก็ครึ่งๆไว้นิดนึงว่าบางทีดูจากพฤติกรรมคุณเองต่างหากที่เป็นญาติและเป็นทีมคนรอจะรู้ว่าลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงแต่ก็อย่างที่ผมบอกส่งเสริมด้วยเขาเป็นคนเซนซิทีฟต้องการความรักต้องการลูกอ้อนต้องการให้ญาติต้องการให้เมียให้พ่อให้แม่ให้สามีมาเยี่ยมบ่อยๆอ้อนคิดถึงบ่อยๆเป็นอย่างนี้ใครกำลังเจออย่างนี้บ้างบ้างโอ้โหเขียนจดหมายมาบอกคิดถึงบอกรักโคตรเปลืองเลยคำนี้แต่แน่นอนเขาก็อยากได้ความรักนะถ้าสมมติว่าเราสามารถ คนละครึ่งทางเราเองอยู่ข้างนอกก็เหนื่อยเหมือนกันเขาก็ไม่มีอิสรภาพถ้ายังรักยังรอยังมั่นคงในความรักที่มีต่อกันเพราะเหนือสิ่งอื่นใดทีมคนรอก็รอเพราะความรักเพราะเขาเป็นสามีเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเป็นลูกของเรานะอันนี้ก็คือเป็นมุกขำๆซีเรียสกันมาหลายวันแล้วกับ อี พี เรื่องต่างๆเนื้อเครียดโทษอย่างนั้นโทษอย่างนี้อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังขำๆสำหรับเรื่องนี้อ่ะใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบแล้วถ้าเกิดช่องผมมีประโยชน์มีสาระชอบติดตามก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องกับช่องทัณฑ์กลับบ้าน by เพชรร้อยล้านช่องที่จะให้ความรู้และแรงใจกับทีมคนรอผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศไทยอย่าลืมนะอย่าหลงลูกอ้อนมากนะบางคนนะแม่งอยู่ข้างในพูดอีกแบบออกมาแม่งก็ทำตัวอีกแบบโคตรเสียเวลาที่รอเลยแต่ไม่ได้บอกให้คุณเลี้ยวนะโอเคสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทีมคนรอครับ